สวัสดีครับพี่น้องแฟนเพลงเพลงหมอลำนะครับ บรรยากาศตอนเช้าๆนะครับผมเตยล่าแล้ว อาบน้ำ เดินทางต่อไปที่อำเภอกบินทร์บุรี ขอบคุณทุกกำลังใจครับป๊าดพี่น้องให้กำลังแรงใจหลายเมื่อคืนนี่ล้นหลามเลยนะครับ พี่น้องให้กำลังแรงใจล้นหลามเลยครับเมื่อคืนนี้ บรรยากาศตอนเช้าๆนะครับ วัดหนองไผ่นะครับ น้องๆกำลังทำงานกวาดขยะ เดี๋ยวเราก็จะเดินทางต่อนะครับ สักครู่ โคตรหลายคักเมื่อคืนนี้ บรรยากาศตอนเช้าๆนะครับก็คือวัด พี่น้องเบิ่งครับ วัดหนองไผ่นะครับ จ้างต่อสามปีซ้อนครับ หกห้าหกหกหกเจ็ด ออนซอนหลาย จ้างต่อสามปีซ้อนครับพี่น้องหกสี่เฮ้ยหกห้าหกหกหกเจ็ดนะครับ นี่กำลังอาบน้ำเสร็จนะครับ แล้วก็ขึ้นรถ รถบัสคันนั้นซ่อมแล้วแล้วนะครับ รถบัสคันนั้นซ่อมแล้วนะครับ คุณแอนอรดีกำลังถ่ายคลิปนะครับ เซลมือละสิบคลิปพุ่นบ่เซลมือละสิบคลิปพุ่นบ่ให้ปืนถ่ายน้ำแหน่มือละสิบคลิปยี่สิบคลิปโพดโพอีหลี เอาปลุกลูกออกรถไหมป๊าดปลุกลูกปลุกลูก ดีใจเอาติเอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มันซ้ำกันเหรออ๋อโอเคโอเคไม่เป็นไร
ออกรถไหมสุดยอดรถ
เดี๋ยว
รถเขาเนี่ย
เดี๋ยวพอลงจากรถแล้วคือ
เดี๋ยว
รถ
เป็นสิ
เดี๋ยว
ขามาเคใช่ปะเนี่ย
รถ
โอ้ย มาเกาแต่อีแม่เอ้ย
อย่ามาซองมังขาเนี่ย
เอาอัน
นั่นเห็นว่าตั้งแต่รองเท้ามันอยากเปลี่ยนครู
ไปเอาเกิบไปเอาเกิบไปเอาเกิบ
เจ๊ไรร้อยคลิป <laughs> เจ๊ไรร้อยคลิปค่ะ วันนี้ได้สิบคลิปหรือยัง
ได้ห้าหกคลิป
ในการ
เอ
นี่แหละ
ใส่
้ยเอาสั่งเจ้า
ใส่
อะไร
สิมาหาเอาคลิปอีหยัง
ต้นไม้ประจำตัวมันยังพวกลูก
ต้นอะไร
บรรยากาศตอนหลังเลิกงานเนาะค่ะพี่น้องก็สิเป็นฟิลนี่ล่ะ ทีมงานเฮากะ แยกย้ายแฟนเพลงก็แยกย้าย แต่ว่ารถบัสเฮามีจักคันกว่าอ้าย
ห้าห้า
ติตามเลยจ้า ตามเลยจ้า ตามเลยจ้า
ปากสิ
แล้วแต่เลย
ตามแล้วโอ้ยโอ้ย
นี่สาม
สามสามสามรถเพื่อนนั่น
สามสาม
ตามรถตามรถขันหน่อย
สาม เนี่ยใกล้รถ
โอ้ยเรามาสิบุ้ง
มันออกยังก็หกหนึ่งก็ยังเกาะหกหนึ่งก็ยังเกาะ
งวดใดหกหกหนึ่ง
งวดที่แล้ว กับเจ็ด
กับหกสี่สี่หก
ป๊าดเกือบเนาะเกือบเนาะสวัสดีครับ
เขาลืบแล้วนี่เขาลืบแล้วนี่
ฮะท่านจะถือบอก
คัน
หกหนึ่งเจ็ดโอ้อันอันล่าน้อยมันโพสต์อยู่ว่ามันถูก
ลาน้อย
อีหยังอีหยังวันนี้เราไปไม่ไกลร้อยร้อยสี่สิบกิโลร้อยสี่สิบกิโล น้องแบงค์นะครับ น้องแบงค์
ตุ้มม่องอ่ะตุ้มม่องอ่ะ เนี่ยตุ้มม่องเนี่ยดูออกไหม
เดี๋ยว เดี๋ยว
อย่าว่าอะไร
เอา เดี๋ยวปลุกลุกอย่าว่าเด้อมันข่าวหลายคนนะตุ่มหม่องหัน
ตัวมองกระดำเหมือนกันได้ไหมฟานดำฟานดำฟานดำ
เดี๋ยว ฮะ
ว้าย
ฮะ
แม่ขอโทษค่ะ
บอกกระเป๋าด้วยน้องเนี่ย
เจ๊อะไร
โอ้ย
เจ๊ไรถ่ายคลิปดูหลายก็เลยดัน
บอกที่อะไร
เดี๋ยวอีหยังด่าน หน้าด่านบ่
มาข้าเจ้าจ้างเขาจากงานก่อนปีไหนปีไหน
หกห้าหกหกหกเจ็ด
หอดว่าจะว่า
ถ้าสิยื่นบ่บัดนี้
เจ้าหิวหอดว่า
ข้อย อั่น หกห้าข้อยก็รู้แล้ว
เป็นไดก็จะว่า
หกห้าข้อยก็รู้แล้ว
สงกรานต์ไปตะเล่นน้ำน้ำเพิ่นบ่ก็ว่า
ให้มันหวิดปีใหม่เราจั่งมาคุยกั้น
โอ ย สงกรานต์ก่อนนี่แรกๆติ
ให้มันหวิดปีใหม่นี่ก่อน เออ
พ่อแม่นเมื่อกี้อั่นพากันไปเปลี่ยนรถแจกรถ
เออ มันถูกหลาย
เฮ้ย
มันถูกหลาย
ถูกบ่บัดยามมันยัง
มันคือบ่ออก มันคือบ่เป็นแปดสี่เนาะ ถ้าแปดสี่เราถูกหลายเดะ
ไม่มันต้องเป็น
ตาม เนี่ยคันนี้เนี่ย
แปดแปดสองอิหยังหนูก็ซื้อไว้อยู่ซื้อลอตเตอรี่ไว้แต่ว่า
ซื้อหมด เนี่ย สามสองก็ซื้อหลายหลาย
หนูว่ามันออกอย่างอื่นมันไม่ใช่ออก
มันไปออกฮานอย
เลขไทยใช่ค่ะ ออกลาว
เลขลาวเมื่อวานนี่ออกสองสาม
ติ
เออ คือบ่ซื้อ
อ้าวหนู
ซื้อมัน ซื้อไว้ซุ
หนูบ่ได้เป็นคนเล่นเลขบ่
ซุมื้อโลด
หนูบ่ได้เป็นคนเล่นเลขบ่
เลขยังสืบ เลข
ซื้อนฮอดซื้อศูนย์ศูนย์ฮอตเก้าเก้าซื้อแค่
แม่ใหญ่จวงเอ้ย
ทีมงานเราผู้ไทยนั่น
เราสิไปไสนี่บัดนี้
ไปนอนต่อค่ะ
จะจะจะ
ไปกันเด้อค่ะ
จะไปนู่นเลยใช่ไหมนี่
อันโน่นใช่ค่ะ
กบินทร์ตั่ว
นุ่นใด
กบินทร์
อำเภอนุ่นอยู่ทางไหน
กบินทร์
กบินทร์บุรี
กบินทร์บุรี
กะ
นอนจะไปกบินทร์บุรีนะ
เบิ่งก่อน อาจจะเที่ยงจั่งค่อยอั่น
นอนแถวนี้ก็ได้นี่ใกล้ๆนี่ นอนวัดนี่
แม่น มื้อนี้ก็บ่ไกลส่ำเมื่อวานดอกประมาณสองร้อยกว่าโล
ร้อย ร้อยสี่สิบโลเอง
ป๊าด GPS ตินี่
เอาข้อยเช็กเบิ่งแล้ว
ป๊าด
เหรอ มันคือเบะปาก
ไปฮอดงานน่ะเนาะหกสิ
เอาร้อยหกสิบบ่ <laughs> เออก็สิร้อยหกสิบเหมือนกัน
อุ๊ย อัน อยากทราบอายุให้
เป็นหยังอะ
ทราบอายุ
ร้อยไป
อายุเท่าใด
ทราบอายุหาเจไลบ่
อืม
อ้าวบ่รู้อีหลีติ
ห้าสิบสอง
หาสิซื้อเลข
สามสิบ
โอ๊ย ตัวเป็นนี่ปิ้นสามรอบอยู่ศูนย์
สา เอาอีหลีสี่สิบห้าย่างสี่สิบหก
เจไล่ร้อยปีแล้ว
อ๋อ ย่างสี่สิบหก มันเป็นรสชาติจั่งใด
ฮะ อ๊ะเลขออกพอดีเนาะสี่หกเนาะ คือบ่ฝัน
เจ้าฝันเกี่ยวเจ้าของบ่
บ่
บ่ฝันเกี่ยวเจ้าของเลยเนาะ มันเป็นรสชาติจั่งใด
อิหยัง
จวงเงี้ยไปรอค่ะ
มันเป็นรสชาติจั่งใด
อิหยังบ่เข้าใจแหม
ตามเลยจ้า
โอ๊ยโอ๊ย
เป็นสูตร
โอ้ ย่าง ย่างสี่สิบหกแหม
โอ้ ก็คือย่างเป็ดนั่นล่ะ
เอ้า มีย่างเป็ดเทาอะ
เออ
เป็ด
เป็ดเฒ่า
ฟ้า เป็ดเทา
ไปก่อนนะคะ
ปะปะปะโชคดีโชคดี
บ๊ายบายเจอกัน
แต่ว่าอั่น โพสต์รูปไผของบ้านบางอันน่ะ สวยหลาย
น้องสาว
ลูกสาวบ่
น้องสาวผู้เล่นแอปสามแอปพู้นน่ะ
ตั้งแต่สิบสองปีก่อนบุญนี้
ไปบ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบายไปหากินข้าวกินน้ำอยู่ดีมีแรง
บ๊ายบายจุ๊บๆเจอกันที่
ไปไป
เจอกัน
เจ๊ไลบ้านดอนงามขาแตก
เจอกันสาว สาวใช้ไล่พันปี
เขาเรียกว่าเจ๊ไลล่า
เจไรล่ะ
เจ๊ไลล่า
แปลว่าไรเล่
ขอบคุณทุกกำลังใจครับพี่น้อง
ได้ยินบ่บางหนึงอันบางหนึงเอิ้นเจ้าพญายการนั้น
เออ
บัดนี้เห็นแล้วกินเจ้าอันของไอ้การว่าซั่น
กินเด้อกินเด้อ
ของไอ้การว่าซั่นมาเด้อมาเด้อ
เปิดเลย เปิดเลย
เลยสุดเตา
เปิดเลย
เอียงแล้วไปอาบน้ำ
นี่ไงน้ำอาบนี่
ไม่ใช่
อาบได้นะนี่
จากุชิ
ลงมุดเลยนี่ บุมบัมบุมบัมบุมบัมเลยนี่ อ้าวไม่เอารถมอไซค์ไปติ นี่คืออาจารย์บิ๊กนะครับ
อย่าไทย
นี่คืออาจารย์บิ๊กนะครับ
อย่าไทยขึ้นรถมาได้ไทย
ไปแล้วครับอาจารย์บิ๊กไปแล้วครับ สิไปก็ไปอยังมาเว้าดู เอ้าพอกันมื้อแลงครับพ้อกันคลิปหน้านะครับพี่น้อง ขอบคุณทุกกำลังใจครับ อยู่ดีมีแรงสุผู้สุคนนะครับ อยู่ดีมีแรงอยู่ดี จารย์หวังเด้อ๋อ ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับ เจอกันคืนนี้นะครับผม สวัสดีครับ